สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ชาวเน็ตชาว Facebook
ทำไมมันไล่อะไรนะหนา
แฟนเพจ ถ่ายคลิปช่อง YouTube
ทำไม มาถ่าย
ถ่ายคลิปลงช่อง YouTube ครับลูกแป้
อืม
จะต้องไปตัดอีก
ตัดยังไงวะ อ๋อตัดเอาเฉพาะไอ้นั่นเหรอไอ้ที่
จะ อันไหนที่เราพอจะ อันนี้ลงได้อัน
ที่มันจะเข้าเนื้อเราเราก็ไม่เราก็ตัดทิ้งไป
แล้วตัดออกสิครับผม
อันไหนที่มันจะดีกับตัวเราก็ใส่เข้าไป
ใช่ ใช่ครับมัน รักษาภาพพจน์ชาววินเรานิดนึงครับอ่าชาววินเราแน่นอน
โอเคโอเค
เกาหัวก็เย้าลงเด้อ
อย่างนี้เหรอ
เขาสิรู้ว่าเครียด
เอา
ใช่
มือผมเกา
ไปเอาไปเอาแต่ดีๆเขาก็หาว่าเราอยู่สุขสบายอะเด็ก
ผมมันต้องอย่างนี้ ท่านผู้ชมแสดงว่าเท่าแก่นี่ติดตาม <laughs> ทุกคลิปจะต้องมีอย่างนี้ <laughs> ไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่ง บางทีมีสองมือด้วยซ้ำ
มือเศร้านี่สองมือเด้อ
<laughs> จอสอง
กรุณาลบด้วยนะตัดออกนะ
ครับผมไปตามอาชีพชาววินกันแล้วผมเช้านี้ว่าจะได้คนรักเท่าไหร่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปตามกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ขับวินขับวิน ได้คนละจากบาทแล้วจะมันได้จากบาทแล้ว โอ้ย
ไปแน่อยู่ดอกมือนี่
ใครแน่อยู่ ตั้งไหนก็ว่าใครแน่
พอได้ปนเศร้านี่ละ
พอได้ปนเจ้า พอได้ปนในเจ้าครับพี่น้อง
ปนได้แก้ว
ต้องปังคนไหนหลายคนมาแต่ตีสี่คนน่ะเอ้ย
มันได้หลายแล้วเราไปต้มส้มเลยเรา
เออ บ่โอ้ได้ต้มเลยตัวนี้แม่เอาแต่ได้ปน เออผู้ใดกินกันทำท่านได้เด้อพี่น้อง
มื่อนี้ก็มี
มีหยังครับเมื่อเนี่ย
น้องมอสวครับ
ตลาดนัดเฮา อ๋อเด็กหน่อยมารับบริจาคมสวครับ
ไปข้างหน้าตัวไปข้างหน้าตัวครับ
อ๋อมสว น้องให้ทายบ่เนี่ย
ได้เลยเนาะ
อีดาไอ้ทายได้เด้อไอ้สิลง YouTube
จัดกิจกรรมกันให้ด้วยเนาะ
แต่พ่อใหญ่โอ้พี่ดอนเป่าได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ เป่าพ่อใหญ่ไว้เด้อพ่อดอนพี่ดอนเป่าพ่อใหญ่ไว้ โอ้ยเพชรเนี่ย ดูเพื่อนผมนะหน้าดำจังวะเพชร ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้กี่บาทแล้วเนี่ย โอ้ยร้อยกว่าบาทแล้ว สู้ๆเพื่อนเดี๋ยวก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำ โอ้ยเท่าแก่เหลือมเขาสบายใจแล้วหนน นั่งนับเงินเฉยนั่นน่ะ สู้ๆพี่น้อง ตลาดนัดสัมมากรเงียบ เงียบเหมือนเดิมครับ น้องๆมสว อ่าน้องปอ
ได้ข้างหน้าตัวครับไปพาไปทางหลัง
ไปดูน้องๆเขาทำกิจกรรมกันว่าเขาได้เยอะไหม ขออนุญาตถ่ายหน่อยจ้าน้องๆ โอ
เดินเรีย้งตัวตัว ไม่เป็นเลยไป ยี่
กล่องใหญ่ๆ <laughs> น้องๆเขา บรรยากาศที่วิน ตลาดนัด โอ้ยมาแล้วลูกเป้ เออมาทอดสูตรเลยนะเนี่ยโอ้โห แรงจริงๆเลยนะเนี่ย ออโต้คือแห้งแต่ว่า รถแรงรถรถแรงครับลูกเป้ เพชร เพชรไม่ใส่ท่อเหมือนพี่ยันบ้าง โอ้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเท่าแก่ ดูลุงเขาครับ ลุง อันนี้ก็ พิการครับมา เอารถลูกพี่ดอน อย่าไปอย่าไปพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเท่าแก่ ชู่ชู่ หนุ่มน้องบัว อันนี้เมืองน้ำดำครับ ถวัน กาสินถิ่นไดโนเสาร์ นี่ครับประสานเสียงกันครับเอาละครับเช้าเช้า เริ่มแล้วครับผู้โดยสารเริ่มมากันแล้ว อย่าไปอย่าไป เตรียมตัวแล้วเท่าแก่เตรียมตัวแล้ว ดูเงียบๆนะครับแต่ว่า ผู้โดยสารก็จะมาเรื่อยๆ ซื้อของเสร็จก็อย่าลืมขึ้นรถวินมอเตอร์ไซค์กันนะครับผม มีแต่เข้าครับยังไม่ออก ดูกันใหญ่เลยครับ ดูท่อกันใหญ่เลยครับ อย่าลุ่มอย่าลุ่ม <laughs> ดูบรรยากาศยาวๆกันครับเพื่อนๆ แวบแวบ แวบนี่แหละครับ ได้ค่าแรงขั้นต่ำก็ดีนะครับผม รอครับ เป็นอาชีพที่ สวัสดีหัวหน้า การจราจรไม่ติดครับ ในตลาดการจราจรไม่ติด <laughs> พี่พี่อาสาจราจร มาคอยดูแลน้องเฮเลน เผื่อเฮเลนจะเข้าตลาด <laughs> ก็ ใหญ่โตอยู่นะครับแต่ว่าจะเงียบนิดหนึ่งจะมีเสาร์อาทิตย์ครับ ตลาดนัดสัมมากร รามคำแหงร้อยสิบครับ ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสมทบทุนกับน้องๆ
เครื่องกล้องเหรอเนี่ย
บอกแล้วบอกว่ากล่องเดียวไม่พอ ไม่เชื่อผม อะไรเพื่อนตามสบายตรงไหนว่างเข้าไปเลย ไม่มีที่จอดก็ ออกไปร่อนข้างในนู่น ผู้โดยสารยืนเตรียมอยู่ในหมู่บ้านน่ะ ออกกำลังกาย คุยอะไรกันคุยกันอะไร เขาคุยอะไรกัน ให้ได้ยินบ้างเลยครับลูกพี่ เตรียมตัวครับ เท่าแก่เตรียมตัวออก บ่ต้องฟ้าวครับเท่าแก่บ่ต้องฟ้าว มันฮ้อนบ่
ร้อนร้อน
มันฮ้อนนะครับเด้อบ่แม่นฮ้อนอากาศนะครับฮ้อนเงิน หายากหาซ่าแท้มีให้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่พี่น้อง หน้าก็บ่หลายดอกหน้ามีอยู่แถวเดียวนึง ว่าได้อยู่ได้กินเอาไปไสละบัดนี้ คนมาไว้อีกแล้ว เฮ้ยฟ้าไปไสเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
เขาให้ลูกน้องครับ
โอ้เอาอาหารไปลูกน้อง <laughs>
ถ่ายไรอะไร
ถ่ายลงช่อง YouTube จ้า
มามาใกล้ๆนี่
เนี่ยเห็นลุงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะชมรอ รอรักหน่อย
เนี่ยให้กำลังใจลุงอยู่เนี่ยพี่ดอนไปไหนอ่ะ
ปีใหม่รออยู่เนี่ย
พี่ดอนไม่ดูแลลุงเลย บอกให้เอาอิเล็กโทรนมาเป่าไม่ยอมมามาลุงเนี่ย <laughs> รอกันต่อไปครับพี่น้อง บางแกก็รอ อาชีพขับวินครับ ทำใจ ได้มากได้น้อยแม่บ้านต้องเห็นใจ ลุ้นครับ เช้านี้ จะได้คนละสักกี่บาท ไปร้านโบราณ น้องๆก็ได้เยอะกันนั้น กำลังคิดเคลียร์กันแล้วเต็มเต็มกองยัง เต็มกองแล้วจะรีบกลับแล้วน้องๆบอก ขอบคุณครับทุกการติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ